สวัสดีจ้าช่องตาแว่นยายนงคนบ้านนา นะคะ ตาแว่นอาบน้ำให้ อัญชันน้องอัญชัน เพิ่นว่ามันฮ้อนเนาะ หน้าฮ้อน มันฮ้อนมัน เศร้าหับหับอาบน้ำอาทิตย์ละเที่ยค่ะบ่ได้อาบดูหรอกลางเที่ยก็
สอง
สองอาทิตย์
สองเที่ยต่ออาทิตย์
ลางเที่ยเดือนหนึ่งอาบเที่ยหนึ่ง
บ่ถึงจักเที่ยดอก
แต่ว่าอันนี้มันฮ้อนมันฮ้อนก็เลย
อาทิตย์ละสอง
มันฮ้อนก็เลย ให้อาทิตย์ละเที่ย
อาทิตย์ละสอง
อาบ อาบแล้วก็เพิ่น มาจัดขน มาหวีมาสางออกให้ อันชัน จะอาบน้ำให้แล้วก็มา หวี มันจะเป็นขนมันจะเป็นขอดขอดนะคะ ขนมันจะเป็นขอดขอดเป็นก้อนก้อน ต้องอาบให้บ่อยๆ อาบแล้วก็ต้องหวีต้องสางออกให้จังซี่ค่ะ ก็ชอบเด้อล่ะค่ะ บ่ บ่ทันแห้งเพิ่นก็เลยบ่ปล่อย ต้องผูกไว้ก่อน ผูกไว้จนกว่าหวี แล้ว ขนแห้งแล้วจังจะปล่อยถ้าปล่อยเนี่ยโอ้ยบ่อยู่บ้านนะคะแล่นไปทั่วทีปทั่วแดน กลับมายามไหนก็ลิ้นห้อยเซาหับหับมา เที่ยวดีดีอันชัน เพิ่นมีแห้งซะแล้วฮ้อนๆเราได้อาบน้ำเพิ่นก็มีแห้ง ถ้าบ่ผูก
เนี่ยเขาตัดขนกันได้เลยนี่
ฮะ
เนี่ยเขาตัดขนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตัว
นั่น โอ้จะตัดขน นั่นคุณ
มามามาหวีข้างหลังก่อน
ท่านได้แห้งจะไปแล้ว
หวีข้างหลังก่อน
มีแต่อยากไปก็ไป
หวีข้างหลังก่อน
ว่าแต่มึงได้เย็น มุดเข้าไปเหมือนใต้ท้องรถพุ่น ไปแล้วไปทางไหนอีกวะเนี่ย
เดี๋ยวหวีบ่ทันแล้ว
เอามาหวีให้แล้วไอ้ขอดขอดก็ สิหวีแล้วก็จังค่อยตัดออกให้อันเป็นขอดขอดมันจะเป็นก้อนๆเป็นขอดขอด มันจะเป็น เป็นขอดขอดขอดอยู่นั่นแหละ
มามามา มา
ไปล่ะ เอามานอนทางเนี่ยเอามาหวีให้ทางเนี่ย ดึงมา
อุ้มมาตัว
ฮะ
ต้องอุ้ม
โอ้อุ้มมาจังค่อยมาติ โอ้
ต้องอุ้มเอากันนี่
อุ้มเอาจังค่อย นั่น
ทางนี้ว่าในหวี
โอ้ ถ้าหวีหางนี่แพงเลยเนี่ย
แขนขน
แพงขนเจ้าของหวงขนเจ้าของ อืม
เดี๋ยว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 
แพงมากเลยอัญชัน
วันแล้ว
แต่นั่น
แล้วกัน
ย่านจะบ่ได้ไป ให้แห้งก่อนให้ขนแห้งก่อนค่อยไป อาบน้ำยามใดก็ต้องผูกไว้ก่อนให้แห้งแล้วค่อยไป มันจะได้มีแห้งอยู่ดอกมื้อนี้ร้อนหลาย
แทงขนเลย
แต่คนก็ร้อนเนาะมันก็ต้องร้อน
แทงขนเลย
ฮะ
แทงขน
เออแพงขนหวงขนเจ้าของนั่นน่ะ หวง
อืมเออนั่นแหละ
เออให้นั่งซั่น
<laughs> พูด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  คาบหวีเล่น
ฮะ
คาบหวีเล่น
ครับหวีเล่น
เดี๋ยวให้ขาแห้งกัน ยังสิปล่อยเขาไป
จะเพิ่มให้แห้งก่อนอัญชัน อยากไป อยากไปนะ
ขาบ่ทันแห้งขาแห้งสิให้ไปอยู่
ขาแห้งก่อนนะค่อยไป
เอาจุด
อืม สวบกลับเนาะ เนี่ยมาจากไสเต้นฮับกันดีดี ว่าแต่มาจากตลาดมาจากไสกะสั่ง เต้นฮับทันที จักสิมีของฝากหรือบ่มี เต้นมายงมาเยงใส่กันนะ
แห้งก่อน
ก็สิเย็นตัว
ไม่แห้ง
มานอนอยู่ใกล้ๆพัดลมนี่ อันชัน
ได้แห้งแล้ว
มันใกล้แห้งแล้วก็จะได้ไปเที่ยวแล้ว ตกแต่งขนหวี ผมให้นี่ไหมไหมอาบน้ำแล้ว มีแต่ตาแว่นอาบน้ำให้ คนอื่นก็จับบ่ได้นะพูด มันมันแห้งเป็นนอนล่ะที่นี่ นอนให้หวีให้
อยากหยอกกันได้เลย
ฮะ
อยากหยอก
โอ้เพิ่นอยากหยอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นคาบมา คาบหวีนะ
อยากมีหมูหยอก
เออหวี หวังตีนอันนี้น่ะ
นี่
ตีนอยู่ติดดินน่ะ
อยากหาแนวนี้ขาบสันเนี่ย
อืมเพิ่นโอ้เพิ่นหาแนวคาบเพิ่นไปคาบหวี
ฝนเขียว
กินข้าวหมดแล้วว่าเนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยหมดบ่น่ะ
หมด
หมดบ่
หมดเลย
หมดเลยโอ้โห คือสิมักเนาะ โอ้เกลี้ยงเลยว่าข้าวหั่น อันมื้อนี้คลุกเอ่อข้าวเจ้าเนาะคลุกกับปลาทู โตหนึ่งปลาทูตัวหนึ่งมาคลุกใส่ข้าวให้ ข้าวก็ให้กินสามเวลาคือคนน่ะ เที่ยละทัพพีข้าว ทัพพีเดียวถ้าเกินนั้นก็กินบ่หมดเหลือ ทัพพีหนึ่ง คลุกกับปลาทูตัวหนึ่งกินหมดเลย ข้าวเที่ยง
หาแนวหย่ำกันเลยนะ
เออ เดี๋ยวยายนงไปหากรรไกร ต้องไปหากรรไกรมาตัดไอ้นั่นให้ก่อน
ตัดขน
เดี๋ยวยายนงหากรรไกรกันเด้อค่ะ